ใจกลางเมืองนั้นมีแต่ตึก ใจกลางความรู้สึกนั้นมีแต่คุณ วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นปลาไหล ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ฝันเห็นปลาไหล ทำนายได้ว่า คุณจะชนะปัญหาหรืออุปสรรคที่ผ่านมาของคุณ คุณจะชนะและผ่านมาไปได้ ในด้านของการงานมีโอกาสที่จะโยกย้ายที่ทำงานใหม่ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเปลี่ยนหน้าที่ในการทำงาน แต่ไม่ใช่จะไม่ดีนะครับ แต่ว่าเป็นสเต็ปของการที่คุณจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย จึงได้รับหน้าที่ดังกล่าวนั้น ในด้านของความรัก ฝันเห็นปลาไหลเนี่ยจะมาเน้นที่ด้านนี้นะครับ คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ลื่นแบบปลาไหลเลยก็ได้ ยังไงก็ดีศึกษาใจกันให้ดีก่อนที่จะตอบรับเป็นแฟนกัน ถ้าเขาดี ถ้าเขาใช่ก็เลือกได้เลยครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ระวังทั้งตัวคุณเอง อย่าออกนอกลู่นอกทาง ระวังมือที่สามเข้ามาด้วย ระวังการมีปากเสียงกับคนรัก เพื่อป้องกันการมีระยะห่างระหว่างความรักของคุณทั้งสอง จะได้ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะครับ ในส่วนของโชคลาภนั้น ทางการเงินก็มี แต่ว่าจะมีแค่เล็กน้อยเท่านั้น เลขมงคลของคุณก็คือ คำทำนายจะเน้นไปในเรื่องของความรัก วันนี้ก็เลยมีเทคนิคมัดใจผู้ชายมีสี่วิธีด้วยกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมีช่องว่างระหว่างความรักของคุณทั้งสองคน ข้อแรก ให้แสดงความจริงใจด้วยการเปิดเผยความในใจ ไม่ใช่เก็บไว้คนเดียว แล้วให้ฝ่ายชายนั้นคาดเดาเอง อย่างเช่น ฝ่ายชายถามว่าที่รักเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เห็นเงียบๆไป ผู้หญิงกลับตอบว่าเปล่า เห็นไหมครับ แต่ในใจนั้นนะคิดอะไรอยู่ อันเนี้ยไม่เอานะครับ ข้อสอง ให้มีความอ่อนหวาน พูดเพราะ บอกเลยว่าผู้หญิงกับความอ่อนหวานเนี่ยอยู่คู่กันนะครับ รับรองฝ่ายชายนั้นดิ้นไม่หลุดอย่างแน่นอน ข้อที่สาม เมื่อเราอ่อนหวานแล้ว เราก็ต้องมีความออดอ้อน เอาใจ ถ้าเราเอาใจไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับ ให้ออดอ้อน แต่ออดอ้อนแบบพอดีนะครับ ถ้าออดอ้อนไม่ดี ออดอ้อนเยอะเกินไปอาจโดนถีบได้ ฝ่ายชายเนี่ยจะหลงเสน่ห์อย่างมากเลยนะครับ ข้อที่สี่ ให้มีเหตุผล รับฟัง บางครั้งเนี่ย ถ้าเราจะพูดฝ่ายเดียวทุกเรื่อง มันคงไม่ดี ถ้ามีอะไรที่รับฟังจากสิ่งที่อีกฝ่ายเนี่ยพูดบ้าง ด้วยเหตุผล ก็ให้เรารับฟังนะครับ เขาอาจจะเจอสิ่งที่กระทบความรู้สึกของเขาจากงานจากแรงกดดันจากอื่นๆเข้ามา เขาเล่าให้เราฟังก็ให้เราตั้งใจที่จะฟังด้วยนะครับ เพียงแค่สี่วิธีนี้ก็สามารถมัดใจอีกฝ่ายหนึ่งได้แล้วนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆสำหรับความรักของคุณ อยากจะฝากบอกทุกคนอีกหนึ่งประโยคนะครับที่ว่า วันทองนั้นมีสองใจ แล้ววันไหนถึงจะมีสองเรา ชอบก็กดถูกใจกดติดตาม ถ้าหากคุณชอบเรื่องของการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่านกับผมเกมวิชัย ช่อง Start Today จงเชื่อสิ่งที่ทำให้คุณนั้นมีพลัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ